กีฬาคน
ถึงคิวแชมป์เก่าแล้วครับ
ไปเลย
ไหวมาก
ได้แล้วมาแล้วต้นสุดท้าย
งานบุญเดือนสี่ของไทยคอนสารนี่นอกจากจะเป็นงานบุญแล้วนะครับเขายังมีการละเล่นด้วยนะครับเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ปัจจุบันเนี่ย หาชมยากมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งการละเล่นที่เขาใช้วิถีชีวิตเนาะ มาแข่งขันกันมีหนึ่งในนั้นก็คือนี่ครับ การละเล่นโหนลมเก็บหมากตอนนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันนี้เตรียมไว้แล้วเนาะ อ่าสวัสดีครับผู้เข้าแข่งขันเยอะไหมครับ
ประมาณเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนเหรอครับแล้วทำไมเขาเขาถึงเอาการละเล่นนี้มามาอยู่ในบุญเดือนสี่ของชาวไทยคอนสารครับพี่
คอนสารน่ะขึ้นชื่อที่สุดคือหมากพลูมะพร้าวมีการปลูกต้นหมากตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็มีการเอาการขึ้นวัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นการละเล่นปีนต้นเดียวไปได้ทุกสวนครับ
ครับ ครับ ยังไง
ไปได้ทุกต้น
ครับ
ครับจะมีการบ้านบ้านบ้านก่อสร้างเขาเอินโอน เอ็นกุกมากครับ
คุณผู้ชม
เรือโหนโหนโยก
โอ้อย่างนี้เหรออันนี้คือแข่งยังครับ
ยังครับนี่นี่คือทดสอบให้ทดลองต้นหมากด้วยว่าความแข็งแกร่งของต้นหมากอะได้ไหมถ้าไม่ได้เราจะเปลี่ยนต้นหมาก
แล้วกติกาเป็นไงครับพี่
กติกาของเราคือขึ้นให้ได้ทุกต้น
คนขึ้นหนึ่งคนแล้วจับเวลา
จับเวลาแล้วเอาเวลามาแข่งกันแล้วว่าทุกคนจะไปตามจุดที่เรา mark ไว้ให้ได้ไหมที่เรากำหนดไว้ได้หรือเปล่า
ก็คือต้องเก็บหมากให้ครบนี่เหรอครับ
ครับหมากนี่คือเราสมมุติก็คือว่าเอาลูกปิงปองไปไว้ผู้แข่งขันจะต้องไปเก็บเก็บลูกปิงปองตามจุด
ครับ
ที่เรา mark ไว้โดยโดยที่ขึ้นต้นเดียว
นึกไว้ไม่เห็นภาพพี่ไปสาธิตปีนให้ดูเก็บให้ดู
ว่าความสูง
สวัสดีครับแชมป์เก่าพี่อะไรครับเนี่ย พี่สนธิ วันนี้พร้อมไหมพี่ เตรียมตัวมายังไงบ้าง
ปกติครับ
ปกติอ๋อชิวๆสบายๆสวัสดีครับพี่ผู้ท้าชิงเขาต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอันนี้อันนี้เอาไว้ทำอะไรฮะ
อันนี้ไว้ล็อกเท้าครับถ้าไม่มีก็ขึ้นยากครับลำบาก
แต่กรรมการบอกว่าถ้าไม่มีให้คะแนนพิเศษนะ
ไม่เป็นไรครับ
แว่นนี่มันช่วยอะไรอะ ใส่แว่นนี่มันส่งผลไหม
มันสายตามันตะวันมันอะไร
อ๋อแสบแสบตาความยากความง่ายนี่มัน
มันยากตรงที่มันโยนไปนะ
เอ็นไป
เอ็นไป
ปุ๊บ
ต้องไปถึง
ขอเชิญนักกีฬาทั้งหมดมาทางนี้เลยครับ เรื่องตลับเมตรหมายเลข หมายเลขห้านะครับ
มาแล้วครับ
หมู่ห้า
พี่แว่นพี่แว่นเราได้หมายเลขหนึ่งขึ้นก่อนเลยนะครับตอนนี้ เอาแล้ว
เอานักกีฬาจับเวลา ระวัง ไปเลย ไปแล้วนะครับคนที่หนึ่งไปแล้วนะครับระวังระวังดีๆเอาละต้นที่หนึ่งกำลังจะถึงแล้วเอาหนึ่งลูกเอาลูกเดียวนะครับไปไปเลยท่านจะโหนไปตรงไหนเราจะได้ดูลีลาการโหนนะครับทีนี้อาไปต้นที่สอง ไปแล้วนะครับจับดีๆนะครับ เอาละ เอาละได้แล้วได้แล้วเชิญลงได้เลยทีนี้ เชิญเลยเอาละเอาละมาแล้วครับลงแล้ว เอ็นเนี่ย เร็วมากเร็วมาก
โอ้คนนี้เร็วมาก
มาลูกที่ห้นึ่งที่หนึ่งครับโอ้อันนี้คนหนุ่มคนหนุ่ม
โอ ย
เอาละจบที่สี่มาแล้ว โอ้โหใช้เวลาใช้เวลาน้อยมาก เอาละคนสุด